สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์นะครับทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับวาทกรรมบรรดาผู้นำโลกเนี่ยคือรักสันติภาพแต่เตรียมพร้อมสำหรับสงครามนะครับคือโลกนี้แปลกนะครับยิ่งรักสันติภาพแต่ยิ่งกลับมีความขัดแย้งและสงครามเต็มไปหมดในขณะนี้นะครับในหลายภูมิภาคอย่างสงครามในยูเครนและสงครามในตะวันออกกลาง ย้อนไปหลายเดือนนะครับหรือเกือบปีที่แล้วนะครับน่าจะไม่ผิดเมื่อได้ยินวาทกรรมนี้นะครับจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับของรัสเซียว่า เขารักสันติภาพนะครับแต่เขาก็เตรียมพร้อมสำหรับสงครามนะทุกวันนี้นะครับก็ดูว่าเตรียมไปถึงสงครามนิวเคลียร์ด้วยซ้ำไปเมื่อเวลาผ่านพ้นไปนานวันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับก็ได้ยินจากอิหร่านเหมือนกันนะว่าอิหร่านเนี่ยจริงๆแล้วนะครับไม่คิดจะขยาย นะครับสงครามนะครับให้มันบานปลายนะแล้วก็ขยายความขัดแย้งในตะวันออกกลางนะครับ แต่ก็เตรียมพร้อมนะครับในการป้องกันตนเองนะครับจากสงครามเหมือนกัน นะก็มีการนะสั่งซื้ออาวุธใหม่ๆที่ล้ำหน้าทันสมัยนะครับจากทางรัสเซียนะครับอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นนะครับเครื่องบินรบไอพ่นนะครับซู 35เนี่ย นะแล้วก็ระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับ S-400 อย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะ ล่าสุดนะครับก็ได้ยินนะครับวาทกรรมนี้อีกแล้วนะครับอีกครั้งหนึ่งจากทางตุรกีนะครับที่กำลังตึงอยู่กับอิสราเอลนะครับในประเด็นที่ต้องการให้มีการคว่ำบาตรนานาชาตินะทางอาวุธนะครับแก่อิสราเอล ว่าพวกเขาก็รักสันติภาพนะครับแต่ก็เตรียมตัวพร้อมรับมือนะครับกับสงครามเช่นกันจากการโจมตีของทางอิสราเอล เพราะว่าตุรกีมองว่าอิสราเอลเนี่ยอาจจะมีความก้าวร้าวที่เพิ่มมากขึ้นและอาจโจมตีตุรกีได้หลังการเลือกตั้งสหรัฐนะครับเนื่องมาจากการหวนกลับคืนสู่ทำเนียบขาวเป็นสมัยที่2ของโดนัลด์ทรัมป์ ผู้เคยสนับสนุนเนทันยาฮูนะครับซึ่งอาจจะมากกว่าทีมบริหารไบเดน เสียด้วยซ้ำนะครับ รวมถึงยังได้พูดถึงโอกาสนะที่จะเกิดนะครับมหาสงครามโลกครั้งที่3ด้วยนะครับ ซึ่งทางตุรกีนะครับมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ทุกเมื่อนะครับในขณะนี้นะ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลประการนี้นะครับตุรกีนะจึงไม่ประมาทนะครับมีการเตรียมความพร้อมไปด้วยนะครับถึงแม้จะรักสันติภาพนะแต่ก็เตรียมความพร้อมเพราะเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดศึกสงครามใหญ่ในตะวันออกกลางแล้วก็การเริ่มต้นขึ้นของมหาสงครามโลกครั้งที่3นะครับ อันนี้คือวาทกรรมบรรดาผู้นำโลกนะครับรักสันติภาพแต่เตรียมพร้อมสำหรับสงครามเรียกว่าหลายประเทศทีเดียวนะครับต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปก็เชื่อว่าจะไม่ได้จบง่ายๆนะอย่างที่ฝันไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ